ครับผมมาพูดเรื่องราวของเยาวชน สิบเก้า ปีกันหน่อย
ใช่
นะครับก็แน่นอนว่าพวกเขามีศึกใหญ่
ครับ
นะครับ ในการชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย
อืมอืม
นะครับและล่าสุดก็มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้ว
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นไปตามโผที่คาด
ใช่
แล้วก็ตัวหลักติดหมดเลย
อือฮึก็มีทั้งกรวิทยาสา
ครับ
สุพนัทเหมือนตา เจ้าแบงค์นี่สรุปว่าเล่นสองชุดเลยนะ
ใช่
ทั้ง ยู สิบหก แล้วมาต่อเนื่อง ยู สิบเก้า
ครับ
ที่ไม่พลาดเลยก็คือสุริโชคพาโสนี่ก็มีชื่อด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
อืม
นะครับถือว่าได้นักเตะที่เป็นผู้เล่นที่ครบเครื่อง
อือฮึ
นะครับมาจาก การแข่งขันฟุตบอลลีกที่ปิดลงอันนี้ต้องยอมรับว่าชุด
ใช่ ใช่
สิบเก้า ปีที่ โค้ชหลาจะไปชิงแชมป์เอเชียเนี่ยมันแข็งจริง
อืม ใช่
นะเราอยู่กับญี่ปุ่น นะครับเกาหลีเหนือ
อือฮึ
อิรัก
ใช่
ซึ่งบอกว่าเป็นสามทีมหัวเอเชียเลยนะ
อือฮึใช่ครับ
นะครับคือถ้าผ่านสายเราไปได้
โอ้โห มองถึงตั๋วบอลโลกนะ
ถูกต้อง คือมองได้สองมุมเลย
สี่ทีใช่ครับ ก็คือเอาสี่ทีมที่เป็นโควต้าตั๋วบอลโลก
ครับ
ยู ยี่สิบ นะฮะ
ใช่
ก็ดูจากชื่อชั้นมาตรฐานฟุตบอลที่อยู่ในสายแล้วแล้วเนี่ย ทีมที่ลุ้นตั๋วทั้งนั้นอะนะฮะ
ครับ
ก็ลุ้นดูกันนะครับ สิบเก้า ตุลาคมนี้จะเราจะประเดิมสนามกับไอ้นี่ก่อน อิรัก
ใช่นะครับก็แข่งที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเดินทางไม่ไกลนะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
เราถือว่าเราไม่ต้องไปปรับตัวเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็ยี่สิบสามคนที่ได้ก็คือจากลีกไทยลีก
อืม
ทีสอง
ใช่
นะครับแล้วก็ทีสามทีสี่แล้วคือทุกทีมเนี่ยไม่มีโปรแกรมหมด
อือฮึ อืม
ก็ถือว่าเนี่ยเป็นอานิสงส์ที่ทำให้ชุด ยู สิบเก้า ชุดนี้ได้ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุด
อือฮึ
นะครับอันนี้คืองานจริงแล้ว
ใช่ครับ
นะครับโค้ชหลาก็บอกว่า เนี่ยแหละเป็นบทพิสูจน์ของเขาเหมือนกัน
อือฮึ
ถ้าทำดี ก็มีโอกาสได้รับคำชื่นชมเยอะถ้าทำไม่ดีก็ไม่แน่ก็อาจจะต้องเรียกว่าถอนตัวไปเหมือนกัน
ถูก ใช่ฮะ ใช่ครับ
ครับ